สวัสดีครับวันนี้นะครับจารย์แซ่บอยู่ที่พิมายครับ นี่คือ งานอะไรไม่รู้อยู่ที่พิมายคือเป็นตลาดเมืองพิมายนะครับ แต่จะมีเวทีมวยด้วยพอดีมาทำธุระที่นี่ก็เจอพอดีครับ มีงานนะ มีร้านค้ามากมาย อ่าเดี๋ยวพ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 าชมเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชม อ่าเดี๋ยวพาชมนะครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมฮะ ก็เป็นงานอะไรเขาไม่รู้อะ เป็นตลาดเมืองพิมายเนี่ยนะ แล้วก็มีเวทีมวยมีนี่มีเวทีมวย สอบถามคนแถวแถวนี้เขาบอกว่ามีตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ วันนี้มีเวทีมวยด้วยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินชม ผมผมชอบที่พิมายนี่ครับพิมายเขาจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือก็มีร้านค้าอะไรประจำของเขาเนี่ย เป็นป้ายโดยเฉพาะของเขาเลยนะ เคยมาที่งานเขาเรียกว่างาน งานเทศกาลเที่ยวพิมายขออนุญาตนะครับ
จะออกทั้งหมดนะครับรางวัล
นี่โหน่ากินทีเดียวเชียวนะครับ นี่ชื่อร้าน แม่เนตรขนมหวานนะครับ ไหนแม่เนตรเหรอครับเนี่ยคนนี้แม่เนตรเหรอ
อันนี้ลูกสาว
นะเป็นขนมไทยนะฮะร้านนี้เป็นขนมไทย โอ้โหน่ากินทีเดียวเชียว อันนี้เขามีงานถึงวันไหนครับเนี่ย งานงานนี้มีวันถึงวันไหนครับ อ๋อมีสองวันเหรอครับ แต่ผมชอบที่มาเนี่ยเขามีการส่งเสริม พวก เอส เอ็ม อี ของพวกพี่น้องในชุมชนที่เขาค้าขายกันดีมากเลยนะฮะนี่ชอบโอ้แล้ว ของน่ากินฮะ ผมมาถ่ายงานตอนงานเทศกาลเที่ยวพิมายโอ้มีของน่ากินกันเลย
นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดเก่าประตูชัยโดยการนำอาหาร
นะครับ นะ ร้านแม่เนตรขนมหวานนะครับอาไปชมต่อนะครับขอบคุณนะครับขายดีๆนะครับ
ลุ้นรางวัลล้วงไหนะครับก็
อ้าวนี่ร้านโตเกียวนินจา
คูปองเพื่อไปแลกเปลี่ยน
อ่านี่ร้านโตเกียวนินจาขออนุญาตนะครับ
ร้านนะครับ ทุกร้านนะครับท่านได้มา ร่วมสนับสนุนงานประจำปีของวัดเก่าประตูชัยในปีนี้ทุกร้านนะครับ
นี่ร้านโตเกียวนินจาอยู่ที่ พิมายนะครับอยู่ที่พิมาย
จำหน่ายสินค้านะครับที่ให้การสนับสนุนในงานประจำปีของวัดเก่าประตูชัยในปีนี้
มีงานนะ เที่ยวพิมายมีเวทีมวยด้วยนะวันนี้ นะครับ
กองบริการนะครับก็ยังมีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ
อ้าวไปครับร้านโตเกียวนินจานะครับ
วัดเก่าประตูชัยอยู่ไม่ขาดนะครับ
นี่
ที่มาทีหลังนะครับอยากจะมาร่วม
ของกินเยอะนะ ผมให้ดูนะครับ ไหนๆมาแล้วก็แวบสักแวบหนึ่งนะครับ
ร้านก็มีคณะกรรมการคอย
มีร้านค้าเยอะแยะนะครับ
รอต้อนรับศรัทธาศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะมาร่วมทำบุญ
นี่ร้านอะไรป้าสะอิ่งมีออนนี่ ร้านป้าสะอิ่งนี่เด็ดสุดแล้วเดี๋ยวก็จะเจอป้าสะอิ่งพอดี เออเจอป้าสะอิ่งพอดีสวัสดีครับคุณป้าครับนี่ป้าสะอิ่งมีออนนะ
ในบริเวณกองในการนะครับก็จะมีมัคคนายก
คนต่างประเทศงงมากว่าเราทำอะไรกัน
รอพาพี่น้องสาธุชนนะครับที่จะมาถวายสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพี่น้องปู่ย่าตายายของเราผู้ที่ล่วงลับไปนะครับท่านมัคคนายกก็จะพากล่าวคำถวาย
นะครับ ผมมาถ่ายป้าสะอิ่งตอนงาน นี่ไงครับ นี่ป้าสะอิ่งหมี่อ่อนนะฮะชื่อร้านป้าสะอิ่งหมี่อ่อนนะครับ อยู่ที่พิมายครับนี่ของดีพิมายเลยนะ นะป้าสะอิ่งหมี่อ่อนนะ คือที่เขาเรียกหมี่อ่อนเพราะว่าเป็นแป้ง แป้งที่ทำหมี่ใช่ไหมป้า อ่านะครับ
ใช้แป้งจากแป้งที่ทำหมี่ผัด
อ่าใช้แป้งแป้งชนิดเดียวกันกับที่ทำหมี่ผัดนะฮะ
ให้แป้งมันละเอียดแล้วผสมน้ำไปเตย
อ๋อ
ก่อนทำหมี่ผัด
ครับ
แป้งมันบางกว่านี้
เออ เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็จะใส่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก มะพร้าวนะฮะใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าวบดค่ะ
นี่ป้าสะอิ่งมีอ่อนนะครับหากินยากนะครับบอกเลย
เขียวๆหน่อยน้ำใบเตยค่ะ
อ๋อ
เขียว
เขียวๆนี่น้ำใบเตยนะครับ
ๆ อ่า ดัดแปลงให้แป้งมันละเอียดแล้วก็นุ่ม แล้วก็ใส่มะพร้าว
อ่า โอ้โหนี่นี่ แล้วพี่แกมาหันไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ก็เรียกว่ามีอ่อนนะครับมีอ่อนมีอ่อนป้าสะอิ่งพี่ไม้ โอ้โหเสียงดนตรีมันดังจริง อ่า
ออกอีกแล้วครับรางวัลใหญ่
โอ้น่ากินทีเดียวเชียว
ปอนจากร้าน
ชิมได้เลยค่ะ
ฮะ
ชิมได้เลย
ครับ
แม่แม่ชิม
อยู่ร้านป้าสะอิ่งมีอ่อนครับ
เป็นรางวัลเค้กปอนจากร้านเค้กหมูพิมายนะครับ สนับสนุน งานประจำปีของวัดเก่าประตูชัย
ตรงนี้มันชอบหลุดนะป้าเนาะ
วันนี้ออกอีกหนึ่งปอนนะครับ พี่น้องโชคดีจับรางวัลได้นะครับ
แต่มันบางนิดนึงก็แค่ยาก
เป็นหมี่อ่อนนะครับ เป็นหมี่ที่เขาไว้ผัด ชนิดเดียวกับที่ผัดหมี่แต่ว่าทำผสมน้ำใช่ไหมป้า
เราทำไปดัดแปลงเป็นขนมหวาน
เอาทำเป็นแบบขนมหวาน
อ่า
แต่เขาเรียกหมี่อ่อนนะป้า
อ่า
อ่าเขาเรียกหมี่อ่อนผมก็เพิ่งได้ยินนะครับหมี่อ่อน
มีออนใส่มะพร้าวในมันใส่มะพร้าว
อ๋อ มันอ่อนเพราะมันใส่มะพร้าวป้าบอกงั้นนะ
ครับรางวัลใหญ่ในการล้วงไหก็ยังออกเรื่อยๆ
เสียงดนตรีมันดังมากเลยป่ะ <laughs> เนี่ย ขายเป็นกล่องนี้ฮะกล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย กล่องละกี่บาทครับ
กล่องละยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบบาทถูกด้วยนะอ่าขายเป็นกล่องกล่องละยี่สิบบาทนะครับ ขายถูกนะ
ของเราก็ออกเรื่อยๆนะครับวันนี้พี่น้องอยากจะมาร่วมสนับสนุนนะครับร่วมลุ้นรางวัลกับ
ร้าน นี่ร้านป้าสะอี้หมี่อ่อนนะครับ
ของรางวัลในการล้วงไห
อ่าร้านขายดีเลยนะ
ลุ้นโชคกับทางวัดเก่าประตูชัยนะครับตอนนี้ก็พี่น้อง
โอ้โห
มามากหน้าหลายตานะครับ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทำชมเฉพาะของคุณป้าก่อนนะแป๊บนึงนะ